สวัสดีค่ะพนักงานของเกมซากุระ schoolsimulator ค่ะผู้ซึ่งนี้เราจะมาทำ ตำรวจทำภารกิจจับโจรนั่นเองค่ะจะไปนำไปดูกันเลย คือเราก็เคยทำแล้วเนาะแต่เราทำยังไงไม่ผ่านทุกทีเลย ดังนั้นเราก็เลย จะมาลองทำให้มันสำเร็จภารกิจนะคะ โอ้โห บุบเลยมั้ง บุบจริง เราก็เลยจะตั้งชื่อคลิปว่า ตำรวจทำภารกิจสุดโหดค่ะจะไปนั้นไปดูกันเลย ซึ่งตอนนี้เราต้องตั้งรับก่อนเปลี่ยน อันแรก รอ อะไรวะ อะไรเนี่ย ซึ่ง ไม่ค่อยเก่งเลย นี่ อยู่นี่ทำไม ตุยแล้ว ที่ไหนเนี่ย เราต้อง นี่ เห็นพอดี มาสิต่อ นี่ เห็นไหมนะ ไม่โดนยิงซะด้วย ต่อไป อะไรอ่ะทำไมไม่โผล่เลยอ่ะ นี่รู้ เฮ้ยมันไปแล้ว เราจะไม่ให้มันไปหาแล้ว เฮ้ย ภารกิจใหม่มาแล้ว ที่ไหน นี่ก็ไม่ เฮ้ย มันสามารถเห็นได้ด้วยอ่ะ นี่ โอ้โหตาย ตำรวจก็มา โอเคภารกิจต่อไป เฮ้ยเนาะ สามารถดูได้ด้วยประเด็นเนาะ ไม่อยู่ไหนอ่ะทำไมไม่โชว์เลย เอา เราต้องเกิดใหม่เราก็ต้องทำใหม่หมดเลยเอา ทำใหม่เลย อุตส่าห์หาเจอ เฮ้ย ดีนะมันยิงไม่โดน ที่นี่เรารู้ดี เคยเจอแล้ว ต่อ ไม่บอก บอก อะไร อาจจะมี เนี่ย พี่ ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะ ดูแผนที่สิอะไรอ่ะ ที่ไหนอ่ะ เลี้ยวซ้าย เฮ้ยที่นี่อุ้ยบอกแล้วนี่ เอ้ย กระโดดยิงไม่แม่น เราไม่รู้จักที่นี่ด้วย ที่ไหนอ๋อ ไปที่สวนสนุกก่อน นี่ไง อุ้ย โอเคที่นี่ ไม่ใช่ นี่ไง ใครตรงนี้พอรู้อยู่ นั่นไง โหตำรวจมาดักด้วยพอดี ตายแล้ว โอเคมารัวๆแบบไม่ใหญ่ดี เฮ้ย ได้ 2,000 ครับ ได้ 2,000 ครับน้องนั้น ไม่ใช่นั้นนะ ปึ้งปึ้ง โอเคต่อไป เลเวล2อะไรอ่ะที่ไหนอ่ะ ไม่รู้แต่รู้แค่ว่ามันอยู่แถวๆนี้อ๋อสวนสนุก เขาเรียกว่าที่อะไรสักหนึ่ง เฮ้ย โอ้นี่ คิดตั้งนาน ที่แท้อยู่นี่เอง ยิงไม่โดนยิงไม่แม่นเลยจริงๆ จำได้ว่าอยู่นี่ โหมาไม่หยุดเลยเนาะ จะไปไหนอ่ะ นี่หรอ เฮ้ยให้เวลาฉันหน่อยไม่ใช่เอาแต่เอา มันไม่ตายแล้วมันจะยิงไม่โดนไม่ได้นะ ที่ไหน อะไรเนี่ยเอาแต่เอา เช็คเช็ค นี่ไม่เอาไง ไม่ไปไหนอ่ะ ไม่ไปไหนอ่ะ อยู่นู่น เฮ้ยไปไหนอ่ะ ดักไว้เลย เนี่ย อู้ครั้งนี้เอา9โอ้ยมาไกลเกิน แต่คงไม่ขนาดนั้นหรอก นี่ก่อน ชุบชุบชุบโอ้โห จัดหนักจัดเต็ม อยู่นี่ด้วย นั่นไงนั่นไง รวมหัวอะไรกันครับ นี่ หมดหมดหมด ตายแล้ว เราไม่มีที่ไหนที่จะเติมปืนเลยอะ เอาปืนมันสตาร์ไปซะนะ แถวนี้อะ แต่เขาจะไปที่ นี่ ไง ได้7แล้ว เฮ้ยมันไปไกลแล้วอะ นี่ไงโหไกลมาก มันง่ายเหรอ เอ้า เฮ้ยเข้าไปทำไมอะ เราก็ไม่อยากเข้าไปนะ กลัว เฮ้ย แล้วอยู่ไหนหมดอ่ะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร นี่ฟาร์ม จำได้ว่ามาตรงนี้ เฮ้ย หรือว่าไปนู่นแล้ว ความพยายามเรายังไม่หมดไม่สิ้นเลย ลองตรวจดูตรงนี้สิ ไม่มีเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นกัน3ตัวอยู่เลยอ่ะ ไม่นะแสดงว่าภารกิจที่2จะไม่ผ่านนะดิ ผ่านแค่ภารกิจที่1หายไปไหนอ่ะ เฮ้ย ไหนที่แดง เราจะไปตรงนู้น เพื่อตามหา ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็หามันไม่เจอเลย หรือว่าเราจะไม่เจอเลย โอ้ไม่นะ โอเคภารกิจนี้เราอาจจะ ไม่สำเร็จ สำเร็จก็แค่ภารกิจที่1ปิดคลิปกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบาย ไว้ บ๊ายบาย